กระโดดขึ้นกระโดดขึ้น เตะกลับเตะกลับ เหวี่ยงไปรอบๆเหวี่ยงไปรอบๆและหมุนไปนินจาไปไปนินจาโก้
ก็
สำหรับผมในช่องนินจาโกและ
วอ
จะปิดท้ายวันนี้
ก็
วันนี้จะพูดข้อมูลเกี่ยวกับเซตเลโก้นินจาโกมังงะเซต4นะครับที่มีการรั่วเรียบร้อยแล้วกับเซตเลโก้
เล
เกซี่ที่มีการรั่วแบบเซตตัวจริงมาแล้วนะครับ
ก็
เดี๋ยวไปดูเซตแรกกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
ก็
ว่าจะเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวไปดูเซตแรกกันเลยนะครับ
ก็
เซตแรกจะเป็นเซตของโคนะครับ
ก็
ในเซตแรกก็จะเป็นหุ่นจะมีหุ่นยนต์ของโคเนาะแล้วก็มีโคอยู่ในเซตด้วยนะครับแล้วก็เซตนี้เป็นประมาณ มันมีการปิดบังไงเป็นโคอิส
ไม่
ชั่นนะครับเมิร์กนะ
เป็น
หุ่นยนต์ที่
กระ
มีหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็มีดาบด้วย แล้วก็มีพวก
เนี่ย
มีที่ยิงเลเซอร์พวกนี้นะครับที่ยิงนะครับ แล้วก็มีเซนแล้วก็มีงูนะดูตัวนี้อีกแล้วดูตัวนี้เลยนะครับเป็น monster นะ ก็เซตเนี่ยที่เห็นเนาะก็จะมีโคกับ เซนนะครับ แล้วก็มีวายร้าย monster หนึ่งตัวนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นเซตจริงนะครับ เป็นเซตจริงนะอันนี้ ก็ถือว่ามีการรั่วเรียบร้อยแล้วเซตเป็นทางการนะครับ ของมังกรงาเส้น4นะ ก็เซตนี้ดูจากตรงนี้แล้วนะราคาเนี่ย
ก็
ราคาเนี่ยประมาณ700-800ได้นะถ้าดูจากตรงนี้นะครับ
ก็
เซตนี้ผมเคยน่าจะเคยพูดไปแล้วนะเซตนี้นะโคอิส
เมอ
นะครับเดี๋ยวไปดูราคาดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดูราคากันนะครับ
ก็
เดี๋ยวมาดูราคากันเลยนะครับ
ก็
อันนี้เป็นข้อ มาดูราคานะผม71854นะครับโคอิสมิชชั่นเมิร์ก
และ
ดากอนเซนราคาที่ 34.99 ดอลลาร์นะครับจำนวนชิ้น 364 ชิ้นด้วยกันนะครับ
ก็
ถ้าแปลเป็นเงินไทยดูก็แปลประมาณ
ก็
ราคาอยู่ที่ 1,123.53 บาทนะครับ ก็ถ้าจัดจุดทิ้งไปก็จะเป็น 123 บาทนะครับ แต่ว่า อย่างที่รู้ว่าประเทศไทยน่ะ ราคาเนาะมันไม่ใช่รู้ว่าจากที่คนรู้ว่ามีภาษีเนาะมีค่าภาษีอยู่แล้ว แต่ว่า เชื่อไหมว่าราคา 1,123 ตรงนั้นมันไม่ใช่ราคาที่ของประเทศไทยแต่ผมคิดว่าราคาน่าจะอยู่ที่ 1,000 ไม่ใช่ 1,000 ดิน่าจะอยู่ที่ประมาณ 800ถึง900 บาทนะครับ ของไทยเนี่ย
โล
ราคาคงไม่ใช่ 1,123 บาทหรอกเพราะอย่างที่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีลดราคาด้วยเนาะใน Shopee เนาะมีลดราคาก็คงไม่ใช่ราคา 1,123 แบบ 123 บาทตรงๆหรอกน่าจะเป็นราคาที่ 900 เนาะ800ถึง900 กว่าบาทนะครับ ก็ต้องรอดูราคาอีกทีนึงนะครับ กับเซ็ตตัวจริงของประเทศไทยเนาะเพราะนี่เป็นราคาจากดอลลาร์ จากที่เลโก้จะขายในดอลลาร์นั่นแหละ
ดัน
ดอลลาร์เนาะเป็นไทยนะครับแล้วเราก็ลองราคาไทยทีนึงนะว่าเท่าไหร่กันนะครับ ก็ต่อไปก็เซตที่2นะครับ ก็เซตที่2นะครับเป็นเซตนินจาดราก้อนไลยู is Battle นะครับ ก็ มังกรไลยูออกมาเป็นเรียบร้อยแล้วครับไลยูโอ้โห ตัวโตมากเลยนะครับตัวแบบโตเร็วมากโตเร็วมากเลยบอกเลย ก็ยังเห็นนะว่าไลยูเนี่ยโตขึ้นแล้วนะครับโตแล้วนะแล้วก็ มีความเท่นะมีการคาบดาบด้วยนะครับ แล้วก็ เท่ตรงนี้กันไหมครับสัญลักษณ์ของมังกรขุมพลังครับผมก็ไม่แน่ในเซต4นะไลยูอาจจะได้หรือเปล่าอาจจะได้ยกย่องในการเป็นมังกรขุมพลังเนาะตามข่าวลือนะครับว่าไลยูเนี่ยจะเป็นมังกรขุมพลังตัวต่อไปเนาะซึ่งอันนี้เซตเลโก้มีการเปิดเผยเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ไลยูเนี่ยมีตาสัญลักษณ์ของมังกรขุมพลังเรียบร้อยแล้วนะ ก็แล้วก็ในเซตเนี่ยก็จะมีอารินให้นะครับอารินเนาะแล้วก็มีนิย่านะครับแต่ว่า ไม่มีขึ้นในนี้ไม่ขึ้นเนาะ แล้วก็ต่อไปก็จะมี monster หนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ นี่ไงเปิดชื่อมาแล้วรอยาลิสก็เปิดเผยมานานแล้วประเด็นอ่ะมันก็เปิดเผยมานานแล้วแหละรอยาลิสเนาะ ก็อารินน่ะมีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่เนาะกลับมาใส่ชุดนินจาเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็นั่นแหละนิย่าก็ใส่ดีไซน์ชุดเนาะชุดมังกรนั่นเองนะครับก็ว่าเซตนี้เปิดเผยมาเนี่ยไลยูน่ะ น่าสนใจมากนะครับไลยูโตแล้วโตแล้วแล้วก็มีสัญลักษณ์ของมังกรขุมพลังด้วยนะครับก็อาจจะได้เป็นมังกรขุมพลังเป็นเรียบร้อยแล้วนะไลยูน่ะในเซตที่4นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งเซตนะครับที่เป็นเซตจริงนะครับผมมีจำนวนประมาณน่าจะ247ชิ้นปะนะเลขหน้าคือเลขอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เซตนี้ราคาเนี่ยเดี๋ยวพูดเดี๋ยวไปพูดราคากันเนาะ ก็เซต71855นะครับการต่อสู้ของมังกรนินจาไลยูนะครับจำนวน347ชิ้นนะแต่ตอนนี้ขณะนี้ราคายังไม่มีการประกาศนะว่าราคาเท่าไหร่เซตนี้นะครับก็ต้องคาดเดากันเอาเนาะเพราะว่าเซต71856ใช่ป่ะ ว่าเป็นจำนวน387 7ชิ้นเนาะราคาที่ 54.99 ดอลลาร์ใช่ไหม ก็ตอนนี้เห็นนะว่าใน ข้อมูลของเซตทั้งหมดเนี่ยของนินจาโกมังกรเซต10ทั้งหมดเนี่ยที่เขาไล่เรียงมาเนี่ยเขาไล่จากราคาถูกไปแพงใช่ไหม ก็ เซตเมื่อกี้โคเมิร์กเนี่ยก็ปาไป 1,000 กว่าบาทใช่ป่ะผมคิดว่าเซตนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 1,300-400 กว่าบาทขึ้นนะก็น่าจะขึ้นมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเนี่ยจำนวนชิ้นเยอะขึ้นแล้วก็ มันลงมาจากเนี่ยเมิร์กดากอนลงมาไอ้น่ะ mission เมิร์กของโคเมื่อกี้อะเซตเมื่อกี้อะ ลงมานิดนึงอะก็น่าราคาก็น่าจะ แพงขึ้นน่าจะเป็น300-400นะครับ 1,000 กว่า 1,300 ทำซึ่ง400 กว่าบาทนะครับเซตนี้ ก็เซตนี้ก็มีความน่าสนใจอยู่นะที่ลายูนะดูเท่ดูสวยมากก็เซตนี้ก็ในสิเซตหนึ่งของเซตสี่ที่น่าสะสมเก็บไว้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเซตกันไปดูเซตต่อไปกันเลยนะครับ ก็เซต3นะครับก็จะเป็นเซตของ Ninjago Legacy นะครับทีนี้ก็ เซตนี้นะครับที่จะมีให้มาเนาะก็จะมีอาจารย์วูนะครับอาจารย์วูนะครับแล้วก็มีโค แล้วก็มีเซนนะเซนแบบปิดบังนิดนึงอ่ะแบบว่าบังนิดนึงนะครับ แล้วก็มีนิย่าด้วยนะครับแล้วก็มีเจนิดนึงนะเจมันอยู่นิดนึงนะครับ ก็ถ้าอยู่เซตนี้แล้วก็จะเป็นเซตนี้นะครับเซตอารามสปินจิตสึของ Legacy นะครับที่มีการเปิดเผยมาเรียบร้อยแล้วข้อมูลนะก็จะเป็นเซตอะไรเซตอารามสปินจิตสึเนาะ ก็เซตนี้ราคาก็น่าจะแพงอยู่พอสมควรแต่ว่าเซตนี้น่าสนใจมากอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ตัวละครนินจาเนี่ยยังไม่ได้มีอยู่เพียงเท่านี้แน่นอนครับเหมือนกับว่าทาง คนถ่ายนะคนถ่ายเก็บมาเนี่ยเหมือนเขายังไม่อยากเปิดเผยมากกว่านี้เลยถ่ายมาแค่นี้ก่อนอ่ะเปิดเผยมาแค่นี้ก่อนเนี่ยมันยังไม่อยากเปิดเผยมากกว่านี้ถ้าเปิดเผยมากกว่านี้ก็จะเป็นการแบบ spoil ไปเลยอะ spoil แบบเยอะเกินไปเนาะเพราะผมคิดว่าตัวละครนินจาต้องมีมากกว่านี้แน่นอนครับตั้งแต่มันจะมีรอยทุกตัวแหละครบทุกตัวละครเลยนะครับเซตนี้ ก็ต้องรอดูตัวเซตจริงทีนึงเนาะว่าตอนนี้ตัวเซตเนี่ยจะเปิดเผยในเดือนหน้านะครับธันวาคมเดือนหน้าหรือว่าพรุ่งนี้นั่นเองนะแต่ต้องรอดูอีกทีนึงว่า เซตนินจาโกชุดที่1เนาะมังกรงานเซต4แล้วก็ชุดที่แล้วก็ Legacy เนี่ยจะมีเซตอะไรบ้างนะครับต้องรอดูว่าจะมาวันไหนเนาะใน lego.com นะครับ เซตนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่พอสมควรเลยนะเซตนี้น่าเก็บสะสมไปที่สุดเลยเนาะแล้วก็เป็นเพราะนี่ด้วยแหละเป็นเพราะเป็นของโค้ช5ปีด้วยเช่นเดียวกันเนาะก็เลยน่าเก็บสะสมมากเลยเซตนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าเซตนี้ถือว่าสวยมากเลยนะโดยเฉพาะอาจารย์บูด้วยนะครับอาจารย์บูด้วยนะ ก็ว่าน่าเก็บสะสมนะครับเซตนี้ ก็เซตนี้ยังไม่มีข้อมูลออกมาเรื่องราคานะครับก็รอดูใน lego.com นะครับเดือนหน้านะครับที่ผมบอกไปเลยเนาะก็รอติดตามนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปดูตัวละครที่มีการร่วมมาเมื่อไหร่วันก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็ตัวแรกก็จะมีเจนะครับเป็นเจนะแล้วก็จะมี อะไรมิซาเกะนะครับมิซาเกะแล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นน่าจะเป็นท่านสปินจี้สุดท่านแรกนะครับก็ทั้งสามมีการร่วมเรียบร้อยนะครับถือว่าน่าสนใจมากเลยนะ อย่างเจเนี่ย อย่างที่รู้ว่าตอนนี้หลายคนไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นะเรื่องดีไซน์นินจาใหม่เนาะที่นินจาก็เส้นเก่าเนี่ยนะเห็นหัวไหล่น่ะที่พาดไหล่ของนินจาเนี่ยเป็นสีทองซึ่งเส้นเก่าเนี่ยเป็นสีเงินเนาะ แล้วก็หมวกด้วยเนาะเมื่อก่อนเป็นสีทองแหละเป็นสีทองนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเลยก็เนี่ยมีเปลี่ยนแค่ ที่แบบที่พาดหัวไหล่เนาะตรงนั้นนะครับที่ครอบหัวไหล่น่ะที่เป็นสีทองนะครับแล้วก็มีรอยเท้าด้วยที่รอบนี้เนาะมีรอยเท้าด้วยนะแต่ผมสำหรับผมแล้วนะก็แล้วแต่คนคิดนะครับแต่ผมคิดว่ามันดูสวยกว่าเส้นเก่าไปหลายเท่านะมันดูสวยกว่านะครับดูสวยกว่ามากเลยนะก็ตั้งแต่คนคิดนะแต่ผมคิดว่าทำแบบนี้มันดีแล้วนะครับก็เหมือนว่าทางเลโก้นะไม่อยากให้มันดูแบบ ดูเก่าเกินไปอ่ะเพราะนินจาโกเส้นหนึ่งมันก็เก่ามากเลยใช่ไหมตั้ง15 ปีใช่ป่ะ
เหมือน
ก็ทางเลโก้ไม่อยากให้มันดูเก่ามากกว่านี้อ่ะไม่อยากให้มันดูเก่าอ่ะก็เลยมาทำใหม่ออกแบบใหม่เป็นหน้าตานินจาใหม่อ่ะเป็นหน้าตาของปัจจุบันแล้วก็เป็นดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับให้มันเป็นแบบดูทันสมัยอ่ะดูเป็นของยุคปัจจุบันอ่ะของนินจาโกนะครับ แล้วก็ต่อไปก็มิซาเกะนะครับ มิซาเกะถือว่า ทำมาได้ดีเลยทีเดียวเลยนะเอาจริงมิซาเกะทำได้ดีเลยทีเดียวนะ
เอา
แล้วเพราะนี้ด้วยแหละมิซาเกะก็จะไม่เคยมีออกขายมาก่อนนะตัวเซ็ตเนาะ
ยัง
ยังไม่เคยมีการออกขายก็เลยรอบนี้ออกมาขายเนี่ยเป็นของ Legacy ครบ15 ปีน่ะ มันทำแบบดูดีมากดูสวยเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นท่านสปินจิตสึท่านแรกนะครับถ้าดูจากแล้วนะ ก็เป็นรูปปั้นนะครับเป็นรูปปั้นของท่านสปินจิตท่านแรกนะ สวยสวยทำได้ดีเลยทีเดียวเลยนะครับ ก็ถ้าก็ตามนี้เลยต่อไปก็จะไปดูของนินจาโกมังกรเส้นสี่กันบ้างนะครับ
ก็
ตอนนี้เขามีการรั่วไหลของโคมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โคก็ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยถือว่ามีความดีไซน์ถือว่าสวยมาก
เลย
นะโดยเฉพาะตรงหน้ากากแล้วตรงดีไซน์ชุดเนี่ย
ดิ
เป็นดีไซน์ใหม่ถือว่าสวยกว่าทุกซีซั่นเลยต้องยอมรับเลยว่าสวยกว่าเส้นสามไปอย่างมากนะซึ่งเส้นสามทำดีแล้วแหละแต่เส้นสี่น่ะดีไซน์สวยกว่านะครับแล้วส่วนที่มีการเปิดเผยด้านหลังด้วยนะทีนี้ด้านหลังก็เฮ้ยมีหางด้วย แบบสุดยอดเลยนะแบบผมดูแล้วมันดูสวยอะมีหางด้วยนะมาให้นินดูทำให้นินจาเนี่ยดูน่ารักมากขึ้นอะแล้วก็น่ามาสะสมอะนะครับมีปีกมีหาง สวยสวยมากสวยมากเลยนะครับ ต่อไปก็เป็น monster อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีการเปิดเผยและมีการรั่วเรียบร้อยนะ monster ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรกันแน่ต้องรอติดตามนะว่าเป็นชื่ออะไรกันแน่นะแล้วก็พลังด้วยเช่นเดียวกันเนาะก็อยากให้รู้กันว่า monster ในเซตสี่นะทุกตัวน่ะมีบางท่าทุกตัวเลยนะครับก็ต้องรอติดตามนะ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่เห็นนะว่ามันมีคล้ายๆก้างปูนะครับแล้วก็ข้างบนหัวเนี่ยมีหนามๆตรงนี้ด้วยเฮ้ยมันดู น่าสนใจตัวนี้จริงๆอ่ะมันดูสวยมากเลยนะมีแบบ ก้างปูตรงแขนมันแบบมือเป็นก้างปูแบบนั้นเฮ้ยมันน่าซื้อนะจริงมันน่าสนใจนะตัวเนี้ยก็ต้องรอดูนะว่ามันจะโหดจะแค่ไหนในเส้นสีนะก็ติดตามนะต่อ ก็ต่อไปก็จะเป็นรอยนะครับ
เฮ้ย
รอยเนี่ยดูเขียวสดมากเลยนะ
เออ
จริงรอยน่ะ
ด้วย
เขียวสดมากเลยแล้วก็แน่นอนว่ารอยก็เหมือนกันเลยครับมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหมือนเดิมครับผมตัวนะครับที่มีการรั่วเนาะก็เดินมาดูด้านหน้ากันก่อนเลยเนาะด้านหน้าเนี่ยรอยมีแบบเฮ้ยโคตรสวยเอาจริงสีเขียวสด
อ่ะ ก็ นั้น
สดก็ไม่ได้ประเด็นอ่ะปกติรอยเนี่ย จะต้องเป็นสีเขียวและสีเขียวเข้มใช่ป่ะแต่นี่คือเขียวอ่อนแล้วมันดูแบบเขียวสดตามธรรมชาติ
มัน
ดูสวยอ่ะเอาจริงดูสวยมากเลยเส้นสีน่ะนะครับก็ดีไซน์ชุด
แล้ว
บอกเลยว่าสวย
บอก นะ
เลยนะ
แล้ว
ก็น่าเอามากน่าสะสมมากเลยเนาะ
ต่อ
ก็ด้านหลังนะครับด้านหลังก็แพ้ไม่แพ้โคมครับตัวนี้
รอ
ก็คงไม่แพ้โคมกันครับสวยเหมือนกันเลยมีหางมีปีกน่ารัก อันนี้รู้ว่ารอยเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสะสมเนาะ
จะ
minifigure น่ะนะครับ
รอ
รอยเนี่ยมันน่าสะสมอยู่แล้วด้วยประเด็นอ่ะ
ก็
เลยมาพอมันเป็นแบบเนี้ย สวยมาก
สวย
มากเลยน่าสะสมมากขึ้นเลยรอยน่ะ
นะครับ
ดูน่ารักน่าเอ็นดูเนาะน่าซื้อน่าสะสมมาก minifigure ตัวนี้นะครับ
ต่อไป
โอเคก็ต่อไปก็จะเป็น Twilight Monster
นะ
ครับ Twilight Monster ตัวต่อไปเนาะ ก็ต่อไปก็จะเป็นนั่นแหละ
ก็
monster เนาะก็ตัวนี้ก็เหมือนกันครับผมเป็นการรั่วทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยเนาะก็เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ
ได้
หน้าดีไซน์ชุด ถือว่าสวยพอสมควรนะครับกับ Twilight ตัวนี้นะ แล้วก็
แล้ว
หน้าตานะครับมีแบบมีเขี้ยวคล้ายงูอ่ะมันดูคล้ายๆแบบว่ามีงูด้วยนะคล้ายๆงูนะครับ
มี
เกล็ดลงหัวตรงนี้ด้วยเนาะ
ถือว่า
ว่ามันดูคล้ายๆอะไรคล้ายๆนกคล้ายๆข้าโบจันล็อกดิล็อกอ่ะนะครับแต่ว่า
บอก
เรียกว่าวายร้ายในเส้นสีนั้นน่าสนใจมากเลยนะแต่ว่ามันจะโหดสักแค่ไหนต้องเราติดตามกันนะเอาจริงนะครับแต่ก็ดูน่าสะสมอยู่ดูโหดร้ายดูสวยด้วยนะดีไซน์นะครับน่าสะสมมากนะ
ต่อไป
ก็ด้านหลังเนาะด้านหลังจะมีตาสัญลักษณ์ด้วยนะครับผม
สัตว์
สัญลักษณ์คล้ายมังกรของพลังนะครับแต่ว่าไอ้สัญลักษณ์นี้เนี่ยเป็นการอาจจะเป็นคำใบ้หรือเปล่านะครับอาจจะเป็นคำใบ้สู่นี่หรือเปล่าอาจารย์ล้านหรือเปล่านะ
ก็
ไม่แน่อาจารย์ล้านเนี่ยอาจจะมังกรหรือเปล่านะครับเพราะในรูปข้างหลังเสื้อของตัวนี้น่ะมันเป็นมังกรอ่ะ
มัง
กรเนาะก็ไม่แน่ไอ้ตรงหน้าเป็นคำใบ้บอกว่าอาจารย์ล้านน่ะอาจจะเป็นอาจารย์ล้านหรือเปล่าในรูปนี้ก็ต้องรอติดตามนะ โอเคก็ตามนี้ครับ ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะคนตัวนี้ก็ต้องรอติดตามนะตัวนี้นะครับน่าสะสมใน minifigure มากเลยนะครับ
ก็
ก็
วัน
นี้ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับผมข้อมูลรั่วไหลของเซตทั้งหมดนะครับที่มีการเปิดเผยเซตจริงมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด
สาม
เซตแล้วก็ตัวละครเพิ่มเติมนะครับที่มีการรั่ว
มัน
figure minifigure รูปรั่วไหลมาเพิ่มเติมนะครับ ก็มันมีอยู่เพียงเท่านี้นะข้อวันนี้นะครับ
ก็
เดี๋ยวต้องรอเดือนหน้านะครับก็จะใกล้นะพรุ่งนี้เนาะแต่ต้องรออีกทีนึงว่า lego.com เนี่ยจะเอามาใส่เมื่อไหร่นะครับแล้วก็เตรียมตัวดูผมได้เลยเนาะเพราะผมต้องไลฟ์สดอยู่แล้ว
มัน
ไลฟ์อยู่แล้วนะผม
ก็
ไว้เจอกันใหม่นะครับกับในไลฟ์ผู้เซตนินจาโก้นั่นแหละของเส้นสีแล้วก็ดิเกซี่นะครับโค้ด15 ปีชุดแรกนะครับผม
ก็
วันนี้ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับผม
ก็
วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นการใจในการทำคลิปต่อไปของผมเนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลก่อนใคร เข้ามาในกลุ่ม Discord ได้ก่อนเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้ ขอขอบคุณเทนเนอร์เฟชชี่เหมือนเดิมนะครับ ที่ให้ข้อมูลความสนุกสนานตรงนี้มาให้นะครับเซตเลโก้ต่างๆ แล้วก็ขอขอบคุณกลุ่ม Discord ที่ให้ข้อมูลเซตนินจาโกมาเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ